ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห มาดูดูนะ สวัสดีครับคุณผู้ชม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 มาเจอกันเแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันแล้วนะครับผมวันนี้โคราชานได้ไก่มาหนึ่งตัวนะครับ นี่ ตัวใหญ่มากครับผม ดู ทุกท่านเลยตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสามโลนะครับทุกท่าน โอ้โหดู เริ่มเทิมเลยนะครับผมดู วันนี้โคราชานจะทำเป็น เนื้อไก่ป๊อดนะครับผมจิ้นไก่ป๊อดนะครับเนาะสูตรของโคราชานเองโคราชานเคยทำมาหลายครั้งแล้วนะครับเนาะสูตรนี้นะครับผมอร่อยมากครับทุกท่านเลยเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เอาละครับเครื่องปรุงก็นี่พริกป่นนะครับผมแล้วก็เกลือ ผงนัว อันนี้พริกแดงนะครับตามด้วยข้าวมิ้นครับผมหอมหัวใหญ่มะเขือเทศนะครับ กระเทียมอันนี้ก็ตะไคร้นะครับผมตะไคร้หน้าแรงแล้วก็ขิงครับผม ข้าวมิ้นข่านะครับผมข้าวมิ้นใช้สองอย่างนะครับต้นหอมผักชีตามด้วยน้ำมันนะครับผม นี่ไก่ตัวเริ่มเทิมเลยนะครับผมตัวใหญ่ไหมทุกท่านเลย เดี๋ยวมาสับไก่ก่อนนะครับสับไก่ก่อนทุกท่านเลยดู ตัวมันเริ่มเทิมเลยนะครับผมตัวใหญ่มาก ถ้าเป็นจิ้นไก่ป๊อดนี่เราไม่ต้องเอา เราต้องสับชิ้นใหญ่หน่อยนะครับผม ก็จะเอาประมาณนี้ สับประมาณนี้นะครับโอ้ตัวใหญ่มากทุกท่าน ไม่เลยด้วยครับผม นี่ ประมาณนี้ครับผม เอาชิ้นใหญ่หน่อย นี่ มะเขือเทศครับผม ครับ หอมใหญ่ อันนี้ข่าครับผม แล้วก็ขิงครับ กระเทียมครับผม นี่ตะไคร้ครับผม ตะไคร้ก็เริ่มไม่ค่อยมีละ แรงครับผมมันคนละ รากผักชี จะตำก่อนนะครับผมเอ้ยเกลือ เอาละครับผมเดี๋ยววาง หม้อก่อนนะครับกระทะก่อน เอาละครับผม ใส่ลงไปนี่ใส่ลงไปเลยครับ นี่ใส่ผงนัวลงไป แล้วก็พริกนะครับผม เกลืออีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่พริกแดงนะครับผม ขมิ้นนะครับ พริกนี้เราจะใช้เป็นพริกสดหรือว่าพริกแห้งก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะมิ้นใส่อีกนิดหน่อยนะครับผมด้วยน้ำมันนะครับ เอาละ โคเลโคเลเลยครับผมเวลาเราโคเลเสร็จเราก็ไม่ต้องใส่น้ำ เย็นนะครับผมเราต้องใส่น้ำร้อนนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผมไม่ต้องใส่น้ำร้อนครับผม อ๋อไม่ต้องใส่น้ำเย็น <laughs> ต้องใส่น้ำร้อนนะครับผม เอาน้ำมาใส่ก่อนนะครับ เอาละครับผมวางกระทะลงแล้ว เอาละละละแล้วก็ใส่น้ำเป็นน้ำร้อนนะครับทุกท่านเอ๋ยย้ำอีกครั้งนะครับผมน้ำเย็นนี่ใส่ไม่ได้ เพราะฉันต้มน้ำไว้แล้วนะครับเนาะนี่เราก็เทน้ำลงไปเลยครับ นี่เราก็ไม่ต้องกวนแล้วนะครับเวลาเราใส่น้ำลงไป เราไม่ต้องกวนจนกว่าน้ำมันจะแห้งนะครับผมเราถึงจะ กินได้นะครับเนาะเราไม่ต้องไปนี่นะครับผมปิดฝาไว้ครับ ว่าน้ำแห้งเลยครับผมโอ้โหเต็มคาราเบล โอ้เดี๋ยวมาดูกันกว่าจะได้กินตะก้องเอ้ย ทำตั้งแต่เช้า โอ้โหน้ำแห้งแล้ว โอ้โห โอ้โหแห้งแล้วแห้งแล้วได้แล้วนะครับผม เราจะเปลี่ยนการชิมแล้วผมใส่ต้นหอมผักชีก่อน แล้วก็ใส่ลงไปเลย โอ้โหน้องแมวอะไรกินแล้วเดี๋ยวนะลูกเนอะ ไปกิน กินไก่ป๊อดนะครับผม โอ้โห มา อื้อหือ แค่นี้ก็เอาแล้วนะครับตากล้องเดี๋ยวตักกินเลยนะตากล้องเด้อ ทำตั้งแต่เช้าทุกท่านเลยกว่าจะได้กินนะครับผมใช้เวลา โอ้โหมาก็จะเป็นการชิมแล้วครับนี่น้องแมวขยักแล้วดูดูนะ อือหือ เอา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 แบ่งกันแบ่งกัน เอาคนจริงเอาอืมอืมลงลง อืม เหมาะอีน้ำเดือคุณผู้ชม อร่อยมากครับ นี่คนละชานว่าแล้ว สูตรนี้นะครับผมเวลาเราทำแบบนี้นะครับมันจะนุ่มชิ้นไก่มันจะนุ่มนะครับผมแล้วก็มันจะ นี่ มันไม่ไม่เหนียวนะครับผมเวลาเราปรุงเครื่องเสร็จเราก็ต้มน้ำร้อนใส่ไปเลยทุกท่านเลยไก่เกก็กินได้นะครับผมทำไมไม่กินนะลูกเดี๋ยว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  กินกับข้าวนี่ข้าวนึ่งครับผม เดี๋ยวให้น้องแมวก่อนครับ เอาลูกเอา เอา แหมลงแน่ อืม อร่อยครับ อืมมันเปื่อยแล้วฮะ โอ้ อืม อืมกับข้าวเหนียวเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม อือหือ เผ็ด แต่คลิปนี้มาเนี่ยครับผู้ชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มกำลังใจให้คุณชานด้วยนะครับสวัสดีครับ